มันจะมีอยู่สองส่วนส่วนเรื่องของการบุกรุกเนี่ย เราได้ส่งไปที่ที่ศาลละศาลศาลฎีกาแผนกคดีอาญา และศาลก็ได้มีการยุติการทำงานของท่านปารีณา
ศาลฎีกา
ส่วนการปกปิดยื่นเท็จเนี่ยในทางปฏิบัติเราทำเสร็จแล้วค่ะเกือบจะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยจะสรุปสำนวนได้โดยเร็วนะคะ เรียนว่า คือพาอึดอัดเหมือนกันเพราะว่าในช่วงสองปีนี้ ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไประหว่างผู้ถูกกล่าวหากับกับเราคนตัวตรวจสอบเพราะโควิดมันจ่อหน้าทั้งคู่เลย เวลาขอข้อมูลไปที่สถาบันการเงินเนี่ยสถาบันการเงินก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เขา work from home พอ work from home ปั๊บมันจะมีปัญหาเรื่องข้อมูลที่มันมาล่าช้าหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่ว่า เราต้องประชุมเนี่ยเราก็ต้องประชุม ห้าคนนะคะไม่เกินห้าคนนะคะ หรือหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่ในชั้นของการที่แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย ก็ต้องเชิญเขาเข้ามานะคะหรือว่าจะส่งไปเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่ติดโควิดอันนี้ไม่ได้โทษโควิดนะแต่แต่เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกติกาของสังคมเหมือนกัน ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วอย่างเช่นคดีของ หลายๆคดีเนี่ย แจ้งไปแล้วเนี่ยแต่ละคนก็บอกไม่กล้ามา เพราะกลัวกลัวติดโควิด เราก็ไม่สามารถรับผิดรับผิดชอบชีวิตเขาได้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงๆแล้วก็ในช่วงของการชี้แจงข้อกล่าวหาเนี่ยเขามาขอตรวจเอกสาร มันก็ต้องให้เขาเข้ามาตรวจเอกสารแต่ก็จะได้ตรวจก็คือต้องแบบ ทุลักทุเลมากๆเพราะฉะนั้นในช่วงสองปีเนี่ยคือพาอึดอัดมากเลยเพราะว่า เจ้าโควิดเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าทั้งผู้ถูกกล่าวหากับผู้ กล่าวหาเองนะคะไม่รู้ใครจะไปก่อนกันระหว่างการดำเนินคดีการเมืองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าของคุณปารีณาเนี่ยเราเจ้าหน้าที่เราลงพื้นที่เยอะมาก บอกเยอะจนทั้งขอข้อมูลเยอะแล้วก็ในขณะนี้นะคะ ก็ เจ้าหน้าที่ก็รายงานมาว่าอันนี้ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนนะคะเพื่อยืนยันไปยังไปยังคณะกรรมการปปช.เพื่อดำเนินการในเรื่องของที่เกี่ยวข้องต่อไปแต่เราบอกผลไม่ได้นะคะ